เอาแล้วลูกนี้โอกาสหลุดมา 3-1 ทางสหสคัญยิงซ้ายหรือเปล่า ลูกนี้คิดเยอะไปหน่อยครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับในการเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับ คิดนานไม่ได้นะครับ โอกาสที่มันจะหลุดทำประตูนี่น้อยมากครับ
เอาฟรีคิก โอ้บกวนนี่
เอาละครับ ลูกนี้ลักไก่ไม่ได้นะครับ
ดักเด้อ มาเลย
เอาแล้วทางศาสขันอยู่ที่เบอร์29ครับกัปตันทีมศาสขัน แม่ตรงนี้กึ่งยิงกึ่งจ่ายออกหลังไป นะครับตามตัวครับ ระวังครับ
พี่ตอมกลางตัวขวานะ ไอตัวหลังไอตัว
ระวังระวังครับระวัง อันหมอเสือลงน้ำเล่นเกมเขาก็ซอยหนาด้วยลูกบอลเลย <laughs> ลูกบอลอัดหนาเด้อเบิ่งเบิ่งเลยเด้อ เล่นเกมอยู่ไงหลังทวนนี่น่ะ จังหวะทัดบอลครับกรรมการบอกว่านี่เป็นลูกเตะมุมนะฮะ
จานคนเดียวไปเลย
มือนี้แพ้ไปเลยมือนี้แพ้ตกรอบนะครับผู้ใดก็ได้วันสุดท้ายในรอบแรกนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับคือผู้ใดชนะเข้าไปมีโอกาสมีถ้วยนะครับอยู่ในมือนี่
ต้มดีเลยดีเลย เป้าเป้าเป้า
ตรงนี้กรรมการว่าไง ระวังนะครับ
ไอ้ตุ้มขวา
เอาละครับทางด้าน
ใจเย็น เยี่ยม ใจเย็น
สาสกัดแม่ ตัดสินใจเล่นเองครับลูกนี้ สกอร์อยู่ที่1-0นะครับผม
ไอ้ต้อม
ออกหลังไป
ตามสุดนะ
ซึ่งตอนนี้โรงเรียนกีฬาเทศบาล2เราก็มีลูก เราก็มี สนามฟุตซอลแล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา โรงเรียนกีฬาที่เปิดเต็มตัวนะครับแต่ 2-3 ปีนี่สนามฟุตซอลไม่มีนะครับแต่เราเด็กเราเนี่ยมาซ้อมที่สนามกีฬากลางนะครับ เด็กเรามาซ้อมที่นี่ บอลเขียวบอลเขียว
ไอ้ตูนตามดิตูน
ซึ่งเด็กโรงเรียนกีฬาก็
หลังไอ้ตอมหลัง
มาซ้อมไกลครับระยะทางห่างจาก โรงเรียนนี่มาซ้อมที่นี่ก็ถือว่าไกลมากครับ บอลไม่นิ่งครับเป็นบอลของทางสถานศึกษาครับ
ไอ้เฟียมพันเกมนะ ไอ้ตูนพันเกมนะ
ระวังครับระวัง
ไปอยู่
ต้องการตีเสมอนะครับทางด้านโรงเรียนกีฬา แพ้ไม่ได้นะครับแพ้ตกรอบนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาละครับตอนนี้1 เท่าแล้วครับ ทีมนี้ใครชนะเข้ารอบนะครับ4 วินาที เพราะว่าโรงเรียนเมืองนี่แพ้2นะครับ ใครชนะเข้ารอบนะครับมีโอกาสเข้ารอบยังดูต้องดูให้จบนะครับในคู่โรงเรียนเมืองนะครับ เพราะว่าเป็นเสมอกับโรงเรียนกีฬาเทศบาล2มาในคู่นี้ถ้าโรงเรียนเมืองชนะ ขี้เหล็กหวานได้นี่ โรงเรียนกีฬาเทศบาล2จะขึ้นที่1ของสายเลยนะครับ อ้าวโรงเรียนชนเสาครับแม่มันก็มานเสาเลย
พี่กักบอลพี่
โอ้โหกันใหญ่นะ เอาละครับเดินไปไล่5 นาทีสุดท้ายครึ่งหลังนี้ครับ กรรมการว่าไงครับให้เล่นต่อแม่ เฮ้ย นี่
เราเล่นคิด
ฟาวย้อนหลัง
พี่ พี่ไป
เอาละครับแม่ลอง 4-5 แหม ลูกนี้จะจ่ายก็ไม่จ่ายนะฮะ
เขาหลังสองบ่ฟาว
ฟาวครับขอเวลานอกครับ คือเผลอไม่ได้เข่ารวดอ่ะนักเตะก็มีฝีมือ ออกเองครับ คือยังไงเมื่อกี้นี่ ทุกปวดแขนเลย ฟาวย้อนหลังอ๋อนี่ออกนะครับออกนะครับโดนถ้าโดนสิ่งกีดขวางด้านบนถือว่าบอลออกนะครับ โอ้ยว่ามันสางสูงอยู่นะคือดูฟุตซอลนี่แม่ <laughs> ไม่ลงถืออยู่หลอดไฟ เหลือเวลาอีก3 นาทีสุดท้ายครับ ชนะเพื่อเข้ารอบเอ้าเรียบร้อยแล้ว ว้ายเอาละบาดนี่เอายังเหลือเวลาอีก3 นาที อย่าไม่แพ้นะครับอย่าไล่แพ้ฟังเสียงนกหวีดก่อน นักกีฬา เอาแล้วมาดิ 2-1ครับตอนนี้
พัดตามยิงพัด ไปตามไปเลย
เอาละครับโยนบอลมาเอาจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อ อ้าวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ไม่เอาไม่เอาในกีฬา ฟาวแล้วก็ต้องหยุดนะครับ กีฬานะครับมีปะทะบ้างครับขอโทษกันได้นะครับ เป็นการ action นะครับในการ เตือนนะครับกรรมการเตือนก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับกรรมการเป่าให้แล้วแจกไปให้แล้วก็น่าจะจบนะครับ นักกีฬา มันก็เล่นในกีฬานี่แหละครับ
เยี่ยมเยี่ยม มานี่
เหลือเวลา2 นาทีนะครับ
ทีมตามอย่างเดียวเลยทีมกันดิ เรียนเลยครับชิดเลยชิดเลย
เอาละครับพรุ่งนี้ยิงไกล
ไป
ต้อง
ไอตอมเห็นไอตอมเห็น
เคารพ นะครับ เคารพกรรมการแล้วก็เคารพ ฝ่ายจัดด้วยนะครับ
เดินเดิน
ซึ่งเราก็เป็นในนามโรงเรียนกีฬาด้วยนะครับ
เดินเลย
ก็ควรจะให้เกียรติ ฝ่ายจัดด้วยนะครับ การทำ กิริยาเช่นนั้นก็ไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ดีนะครับ ในเกมครับ ในเกม
เดี๋ยว เดี๋ยว พูดตามคลิปกัน เยี่ยม ระวังตรง ใจเย็น ใจเย็น
เล่นในเกมนะครับ
พอดี เยี่ยมแล้วตรง
แม่ ลูกนี้เกือบเข้านะครับ สกอร์ยังอยู่ที่ 2-1 อยู่นะครับผม
ต้องช่วยหน่อยต้อง หมดแล้ว หมดแล้ว อ้วน ช่วย ช่วยหน่อยอ้วน เลย เดิน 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 เข้า
โอ้โห ยิงออกเองนะครับ ว่ามันเข้าแล้ว หมด
ไป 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 ไป
กีฬามีแพ้มีชนะนะครับ รู้แพ้รู้ชนะ